อ้าวทีนี้ก็มาถึงเรื่องแสดงธรรม อ้าวคุณเอ่อคอนเทพมาเตรียมมาที่นี่พร้อมสิ เอาไมโครโฟนไว้ที่นั่นตัว เมื่อตะกี้ท่านทั้งหลายก็อาราธนาธรรม ให้แสดงธรรมอาตมาก็จะถือโอกาสแสดงธรรมเนื่องในวันล้ออายุด้วยเหมือนกัน การบรรยายธรรมนี่เราจะมีตามแบบของเรา สามโมงเช้า แล้วก็บ่ายสามโมง แล้วก็ค่ำสามทุ่มเอาสามสามสามทั้งนั้นเลย ตอนเช้าก็สามโมงตอนบ่ายก็สามโมงตอนค่ำก็สามโมง นี่วันนี้ก็เป็นใน ตอนเช้าบ่ายสามโมง พูดพล่ามไปเสียตั้งชั่วโมงแล้วเสียเวลาไปกับเราชั่วโมงแล้ว ยังไม่ได้แสดงธรรม ทีนี้ก็มาถึงเรื่องแสดงธรรม สำหรับปีก่อนๆท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าแสดงธรรมอย่างไร แล้วก็เอามาพิมพ์เป็นเล่มหนังสือแจกในปีถัดมาอย่างปีนี้ก็มีอีก คำนี้ก็จะแจกมาพร้อมกันดี แต่ปีนี้จะแปลกกว่าปีก่อนๆคือจะแสดงธรรมไปในรูปที่เรียกว่า ถามตอบหรือปุจฉาวิสัชนา คือได้มาสั่งให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องรวบรวม ข้อสงสัยข้องใจต่างๆนานาเอามาถามได้ เนี่ยมีความสงสัยข้องใจของตนเอง หรือสงสัยข้องใจเพราะได้ยินได้ฟังของคนอื่นมา หรือคำที่เขาล้อเขาด่าอาตมาอย่างไรก็เอามาผนวกกันเข้าด้วย ให้เป็นข้อข้องใจและข้อสงสัย แล้วก็เอามาถาม น่าจะว่าถามอย่างล้อก็ได้ก็ก็ได้เปิดโอกาสไว้แล้วจะถามตามปกติก็ได้ ถามด้วยความเคารพก็ได้ ถามอย่างล้อก็ได้เหมือนกัน คอยเอามาถามมาล่อ ทุกๆข้อทุกๆประเด็นที่มันรบกวน ความสงสัย ทีนี้อาตมาก็จะเป็นผู้ตอบ ก็ขอให้ พระภิกษุที่นั่งอยู่ข้างๆนี่เป็นผู้ประมวล ไอ้คำถามเหล่านั้นเอามาถาม ท่านก็จะต้องถามถามแทนในนามของท่านทั้งหลายด้วยก็ได้ จะถือว่าเขาถามส่วนตัวของเขาก็ได้ ก็เป็นอันว่าจะ ได้ผล บางทีจะทำให้มันคุ้มค่าประโยชน์ คุ้มค่าที่ ท่านทั้งหลายมา ไม่เกิดการคุ้มค่าและที่ ยมบาลจะเล่นงานอาตมา <laughs> มันก็จะรอดตัวไปที่ นั่นมันจะสำเร็จหรือไม่มันก็อยู่ที่ผู้ถาม <laughs> เขาจะถามอย่างไรให้มันสำเร็จประโยชน์ เอาละตอนนี้ไปก็ <laughs> เราจะเริ่ม ทำอย่างที่เขาเรียกกันว่าเทศปุจฉาวิสัชนาละเรียกว่ามันถามตอบ ขอนิมนต์